ระบบก็จะโหลดไฟล์ ซี เอส วี มาให้นะครับ เปิดไฟล์ ซี เอส วี โดยการคลิกนะครับ อันนี้จะเยอะขึ้นละนะครับ Article Report เนี่ยจะมี Submission ไอ ดี ก็คือรหัสของบทความนะครับที่ generate ให้โดยระบบนะครับ ชื่อบทความนะครับ title นะครับ ชื่อบทความก็จะเรียงไปนะครับ จะเรียงบรรทัดไปนะครับนะครับ abstract นะครับ abstract ทั้งหมดนะครับที่เราแปะไว้นะครับ มันจะถูกเอามาได้นะครับ ที่อยู่ในระบบที่เป็น metadata ทั้งหมดเราสามารถดึงมาได้นะครับ abstract มันยาวนะครับ เพียงแต่ว่ามันซ่อนไว้อยู่ในเซลล์เดียวเห็นไหมฮะ มันอยู่ในเซลล์เดียวนะครับ เราดึงมาได้หมดนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องเรื่องนี้เหมือนกันนะ สมการมันจะไม่ไม่โชว์ชัดนะครับ มันจะไม่โชว์แบบเป็นสมการนะครับ เพราะว่ามันถูกแสดงในมันถูกดึงมาในในในตัว text แล้วมันไม่สมการมันจะดึงออกมาไม่ได้นะครับ นี่ข้อจำกัดนะครับ ชื่อผู้แต่งนะครับ ชื่อผู้แต่ง นามสกุล ประเทศ สังกัดนะครับ อีเมลนะครับ ยู อาร์ แอล ประวัตินะครับ คนที่หนึ่งจบ คนที่สองต่อนะครับ ถ้ามีคนเดียวก็มีชุดเดียวนะครับ ถ้ามีสองคนก็มีชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ ไปเรื่อยนะครับ ตามประวัติ ตามจำนวนผู้แต่งนะครับ และท้ายๆเลยก็มีจะมีให้รู้ว่าบทความนี้อยู่ใน section ไหนนะครับ section article นะครับ อยู่ในภาษาอะไรนะครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ editor เนี่ย decision ไว้ว่าอย่างไรนะครับ decision ว่า accept นะครับ แล้วก็สถานะของบทความอยู่ตรงไหนนะครับ จะเห็นว่ามันมีอยู่ สอง อัน คืออยู่ใน archive อยู่ใน publish นะครับ publish แล้วก็คืออมันถูกแสดงผลในหน้าเว็บนะครับ อยู่ใน archive ก็คือแสดงว่ามันถูกลบทิ้งนะครับ มันถูกลบทิ้งแต่ยังไม่ลบ เดี๋ยวอธิบายพวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้รู้ว่าเราสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาใช้งานได้นะครับ ชื่อทุกชื่อที่ถูกกรอกโดยการลงข้อมูล หรือการใส่ข้อมูลโดยเราหรือโดยผู้แต่งนะครับ เราสามารถดึงมันออกมาได้มาใช้งานได้นะครับ คือเอามาแล้วแต่อาจารย์นะจะมาดู อย่างเช่นเราอยากจะรู้ว่าเรามีคนในหน่วยงานของเราตีพิมพ์ในวารสารของเราเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์จะรู้ละ เพราะมันมีมันมีมันมีคอลัมน์ของ affiliation อยู่ใช่ไหมครับ สามารถจะค้นดูได้ว่ามีใครบ้างนะครับอยู่ในสังกัดของเรานะครับนะครับ อยู่ในสังกัดของเรานะครับนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ปัญหาก็คือภาษาไทยนะครับยังไม่ได้นะครับ วิธีการแก้นะครับง่ายนิดเดียวนะครับ ก็แทนที่อาจารย์จะเปิดจาก Excel นะครับ โดยการคลิกเปิดตรงๆ ก็เอาใหม่นะครับ ปิดไปนะครับ โหลดมันใหม่นะครับ แต่เราจะไม่เปิดจาก Excel ละนะครับ เปิดจาก Excel แล้วมันเละนะครับ จะเป็นภาษาไทยนะครับ ไม่ได้นะฮะ ก็เปิดใหม่นะครับ ทีนี้เลือกไปที่แทนที่จะเปิดจาก Excel นะครับ เปิดไฟล์นี้จาก Notepad นะครับ โดยไปดูก่อนว่าเราเซฟ ระบบมันเซฟไฟล์นี้ไว้ที่ไหนนะครับ ระบบเซฟไฟล์ไว้ใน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 โฟลเดอร์ชื่อดาวน์โหลดนะครับ ในโฟลเดอร์ชื่อดาวน์โหลด ให้คลิกขวานะครับที่ไฟล์นั้นนะครับ คลิกขวาที่ไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็ Open นะครับ อยู่ไหนเอ่ยนะครับ Open นะครับ ต้อง Open with นะครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจมัน Open with ยังไง อันนี้ไม่มี Open with เพราะนั้น
มี
มีไหมฮะ มีตรงไหนฮะ
ลงอีก ลงอีกไม่ไม่ใช่เลยแล้วก็ขึ้นไปเลย
อ๋อ Open with โอเค มี Open with นะครับ Open with นะครับ แทนที่จะเปิดจาก Excel ใช่ไหมเพราะเป็นค่า default นะครับ เราเปลี่ยนจาก Excel ไปเป็น Notepad นะครับ เปลี่ยนจาก Excel ไปเป็น Notepad นะครับ แล้วก็ Open ซะนะครับ เห็นไหมครับว่ามนุษย์อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะมันเละนะครับ มันเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะฮะ มนุษย์อ่านไม่รู้เรื่อง แต่จะสังเกตว่า เอ๊ะ ภาษาไทยมันอ่านได้แฮะนะครับ ภาษาไทยมันอ่านได้ เพราะฉะนั้นให้พอเปิดจาก Notepad ปุ๊บนะครับ ให้เลือกที่ไฟล์นะครับ อันนี้ต้องจดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อคราวหลังจะไปไปเปิดแล้วเดี๋ยวลืมนะฮะ เลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด Save As นะครับ Save As นะครับ Save As แล้วดูว่าตรงนี้มันขึ้นคำว่า ยู ที เอฟ แปด หรือเปล่านะครับ ตรง encoding นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด หรือเปล่า ถ้า ยู ที เอฟ แปด นะครับ กด Save ถ้ายังไม่ใช่ ยู ที เอฟ แปด ให้เลือกแล้วก็มองหาคำว่า ยู ที เอฟ แปด นะครับ เลือกเป็นที่ ยู ที เอฟ แปด นะครับ แล้วกด Save นะครับ กด Save ปุ๊บ ระบบมันบอกว่าจะให้เปลี่ยนหรือเปล่า ก็โอเค เปลี่ยนไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดไฟล์นี้ไป เปิดใหม่เป็น Excel นะครับ เปิดใหม่เป็น Excel นะครับ เปิดใหม่เป็น Excel ดับเบิลคลิกเปิดเฉยๆเนี่ยครับ นะครับ เปิดใหม่เฉยๆนะครับ เปิดได้ไหมครับ นะฮะ มันมาไหมเนี่ย เหมือนไม่มาเลย ผมทำอะไรผิดไปเอ่ย เอาใหม่ ไฟล์อยู่ไหน ไฟล์นี้ใช่ไหมครับ เอ๊ะ ไฟล์นี้หรือไฟล์นี้ เดี๋ยวนะครับ ผม ผม ผมทำไฟล์ไหนไปไม่รู้ เอาใหม่นะครับ คลิกขวานะครับ Open with นะครับ Notepad นะครับ แล้วก็ Save as นะครับ แล้วก็ ยู ที เอฟ แปด นะครับ แล้วก็กด Save ทับไปเลยนะครับ กด Save ทับนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดนะฮะ แล้วก็เปิดอีกทีด้วย Excel นะครับ ไฟล์เดียวกันนะครับ เปิดอีกทีด้วย Excel นะครับ มาไหม เอ๊ะ ทำไมเครื่องนี้ไม่มานะครับ ปกติจะมานะฮะ เครื่องผมมี เครื่องอื่นก็มีนะครับ อาจจะเป็นที่เครื่องนะครับ ปกติแล้วเปิดจาก Excel จะเปิดได้นะครับ เพราะเราเปลี่ยนค่าของตัว encoding เขาแล้ว เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะ Save นะครับ ยู ที เอฟ แปด นะครับ กด Save นะครับ บันทึก What's this นะครับ Open นะครับ Open นะครับ Excel อ่าไม่มาครับ แสดงว่าเป็นที่เครื่องนี้แล้วล่ะนะครับ อาจจะมีค่าอะไรสักสักอย่างที่เขาตั้งไม่เหมือนผมนะครับ แต่โดยปกติเปิดได้นะครับ เท่าที่เปิดดูไม่ค่อยเห็นเครื่องไหนที่เปิดไม่ได้นะครับ ลองเครื่องของอาจารย์ดูก็ได้ฮะถ้าเปิดถ้าเปิดไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ส่วนใหญ่จะเปิดได้นะครับ เอ๊ะหรือผมเปิดไฟล์ผิดวะ เดี๋ยวนะฮะ ผมเปิดไฟล์ผิดหรือเปล่า อ่าน่าจะไม่ได้ครับ น่าจะไม่ได้อย่างนี้แสดงว่าไม่ได้นะครับ แสดงว่าเครื่องนี้เปิดไม่ได้นะครับ ต้องไปลองเครื่องอื่นนะครับ ลองต้องไปลองเครื่องอื่น นะครับ แต่โดยปกติวิธีนี้จะเปิดได้นะครับ จะเปิดได้นะครับ จะสามารถอ่านภาษาไทยได้นะครับ เอานะฮะ ลองไปทำดูวิธีนี้นะครับ ลองไปทำดูวิธีนี้นะครับ อันนี้อาจจะมีความผิดพลาดสักอย่างในระบบนี้แหละครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ เวลาใช้งานเขาเนี่ยนะครับ เปิดจาก Excel แล้วนะครับ เวลาเซฟเนี่ย เซฟเป็น Excel นะครับ เซฟ ถ้าอยาก ถ้าอยากจะพลอตกราฟ อยากจะอะไรในชีตถัดๆไปเนี่ย สมมติทำชีตเพิ่มเนี่ยนะครับ ให้เซฟเป็น Excel นะครับ Save as เปลี่ยนเป็น Excel นะครับ Save as เป็น Excel นะครับ เป็น Excel Workbook นะครับ เพราะตอนนี้ไฟล์ของเราเนี่ยเป็น ซี เอส วี ไฟล์นะครับ เป็น เนี่ยนะครับ เป็น ซี เอส วี ไฟล์ ตัวโลโก้จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น Excel นะครับ เปลี่ยนเป็น Excel ไฟล์ เพราะว่า เพราะว่าเวลาทำครั้งหลัง คราวหลังเนี่ยเราจะได้ จะได้เปลี่ยนมาเป็น Excel นะครับ เวลาวิเคราะห์ เวลาใช้พลอตกราฟอะไรต่างๆ จะได้เป็น Excel ซะนะครับ นะครับ เอ่อ มีอะไรอีกไหม เอาวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับ ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องที่หนักนะครับ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ถ้าต่อไปเดี๋ยวจะ จะ จะมึนจะเบลอยิ่งกว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้คิดว่าหลายท่านก็คงจะเริ่มมึนๆแล้วนะครับ
อาจารย์ช่วยสรุปว่าพรุ่งนี้จะพูดอะไรบ้างบังเอิญว่า
อ๋อครับเดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมจะบอก
ผมไม่ได้เข้าเดี๋ยวจะให้
ครับ
น้องสองคนเข้า
พรุ่งนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับอาจารย์
ครับผมก็ <laughs> พอดีติดธุระผมจะได้รู้ว่าอาจารย์พูดอะไร
อ่ะ ได้ครับ คือพรุ่งนี้ผมจะพูดเรื่องของการไม่ได้พูดอย่างเดียวนะครับ จะให้ลองทำกันด้วยนะครับ แล้วก็จะให้การบ้านไปวันนี้ด้วยนะครับ จะให้ไปเตรียมข้อมูลหน่อยหนึ่งนะครับ คือพรุ่งนี้จะพูดถึงเรื่องการ submission ออนไลน์ นะครับ อาจารย์เห็นว่าเมื่อเช้าผมอธิบายว่าเรามีตำแหน่งอยู่หลายตำแหน่งนะครับ มี author มี editor มี reviewer นะครับ วันนี้เราพูดแค่ manager อย่างเดียว ใช่ไหมครับ เรามีปรับนู่นปรับนี่อะไรเงี้ยนะครับ manager อย่างเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดถึง สาม ตำแหน่งนี้ นะครับ แล้วสิ่งที่ผมจะพูดก็คือ ผมจะ สาธิตนะครับ แล้วก็ทำไปด้วย และอาจารย์ก็ทำตามไปด้วยถ้าทันนะครับ ขั้นตอนของการ submission ออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นตัวสำคัญของระบบนี้ นะครับ ส่งบทความออนไลน์นะครับ และประเมินผล นะครับ แล้วก็ส่งพิมพ์นะครับ ให้ระบบมันทำงานโดยการแสดงผลในหน้าเว็บไซต์ให้เรานะครับ หมายความว่ากว่าที่เขาจะออกมาเป็นหน้าเว็บแบบนี้นะครับ หน้าเว็บที่แสดงผลในหน้าในหน้าแรกแบบนี้นะครับ อาจารย์ไม่รู้หรอกที่มาเข้ามายังไงนะครับ ที่มาที่มาได้เนี่ยมีสองวิธี วิธีที่หนึ่งคือลงข้อมูลง่ายๆเลยนะครับ ลงข้อมูลตรงๆเลยนะครับ โยนไฟล์ลงไปเลยนะครับ ซึ่งปกติเราจะใช้กับบทความฉบับเก่า นะครับ แต่ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ที่มามันจะมาตั้งแต่ผู้แต่งส่งบทความมาให้เรา นะครับ เราประเมินบทความนะครับ รีวิวเวอร์ประเมินบทความนะครับ ก็เป็นสามขานะครับ เราดู รีวิวเวอร์ดูนะครับ ผู้แต่งแก้นะครับ แก้กันไปแก้กันมาจนกระทั่งเสร็จ พอเสร็จแล้วเราสั่งให้บทความนี้ ออนไลน์นะครับ ออกมาเป็นหน้าเว็บแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการมันจะเริ่มตั้งแต่ Submission จากผู้แต่ง นะครับ Editor จัดการบทความนะครับ Reviewer ประเมินบทความ นะครับ ผู้แต่งแก้ไขบทความ นะครับ นี่คือ loop เดียวนะครับ ผู้แต่งส่งกลับมาให้กับ Editor นะครับ ถ้ามีสอง loop ก็ส่งให้ Reviewer ดู Reviewer ดูเสร็จก็ส่งกลับมาที่เรา เราก็ส่งกลับไปที่ผู้แต่ง นะครับ มันจะวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าดูกี่รอบนะครับ คือกระบวนการทำเหมือนตอนที่เราทำการทำงานวารสารนะฮะทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามันจะย้ายจากงานที่เราทำอยู่ในณปัจจุบันในอีเมลหรือในตัวกระดาษเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ เข้ามาอยู่ในระบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีขั้นตอนบางขั้นตอนที่อย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าคือต้องอาศัยอาศัยประสบการณ์ อาศัย sense เหมือนกันในการทำงานหน้างานนะครับ ในเจอสถานการณ์ใหม่ๆก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะมันไม่มี step ชัดเจนนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับ จนกระทั่งบทความนั้นออกมาเป็นบทความแบบนี้นะครับ ออกมาแสดงผลให้อาจารย์เห็นเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ซึ่งสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูเป็น พี ดี เอฟ ให้ดูเป็น Abstract แบบนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้แบบนี้นะครับ นะครับ นั่นคือเสร็จละกระบวนการของเรานะครับ เสร็จเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นพวกนี้มันจึงค่อนข้างที่จะใช้ พลังเยอะเหมือนกันในการในการทำความเข้าใจนะครับในการทำงานนะฮะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ให้อาจารย์เตรียมยาดมมาได้เลยนะครับยาดมแล้วก็ยาหม่อง เพราะว่าเดี๋ยวจะงง <laughs> นะครับเพราะเพราะเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าไม่ต้องห่วงอาจารย์เตรียมมาแล้ว
เรียนแต่วันนี้
<laughs> เตรียมมาแล้วแต่วันนี้นะ
เรียนตั้งแต่วันนี้
ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าตรงไหนติดขัดนะครับเดี๋ยวบอกกันนะฮะผมจะอธิบายนะครับแล้วอาจารย์ก็จดไปคือเชื่อเถอะว่าเวลาฟังอธิบายในห้องเนี่ยยังไงก็เก็บได้ไม่เต็มร้อยหรอกนะครับเพียงแต่ว่าอาจารย์อาจจะจดไปว่าตรงไหนที่ขาดตรงไหนที่อาจจะต้องไปดูเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปค่อยค่อยไปทำเพิ่มทีหลัง ครับเพราะมันมันคงมันคงต้องอาศัยการฝึกใช้นะครับการฝึกใช้นะครับการฝึกใช้หลายๆครั้งนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมจะพูดพรุ่งนี้นะครับถ้ามีเวลาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพูดเรื่องอื่นๆอีกนะครับเรื่องของการทำทำอย่างเงี้ยนะครับทำ หน้าพิเศษขึ้นมานะครับทำหน้าพิเศษขึ้นมานะครับ นะครับถ้ามีเวลานะครับทำส่วนของการ อย่างเงี้ยนะครับมีการเอาแมปมาติดนะครับเอา YouTube มาติดอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีเวลานะครับไม่รู้จะมีถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ
อาจารย์
แบบนี้นะครับ
มัน มัน มันแล้วไปในตัวเลย
เราสามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะทำได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจทำไมไม่แสดงก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วแล้วต้อง
ผิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเรื่องที่อย่างเงี้ยนะครับเอาเอาพวกเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้มาแปะนะครับถ้ามีเวลานะครับแต่กลัวจะไม่มีเวลาจำ นะครับเพราะว่ามันเยอะนะฮะมันเยอะนะครับ นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ตรงนี้คือพอที่จะทำงานได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องอื่นอีกนะครับถ้าถ้าถ้าสามารถเสริมได้นะครับเรื่องการส่งจดหมายไปยังสมาชิกของเราอะไรเงี้ยนะครับสมมุติเรามีสมาชิกที่เป็น reader ที่เขามาลงทะเบียนอยู่ หรือผู้แต่งที่เขาเคยมาตีพิมพ์กับเราอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถ keep connection เขาไว้ได้ตลอดโดยการทุกครั้งที่มีเล่มใหม่ออกเนี่ยอาจารย์สามารถที่จะส่งอีเมลไปหาถึงคนเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็บอกมีเล่มใหม่ออกแล้วนะเข้ามาดูด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ส่งทีเดียวนะครับก็ไปถึงทุกคนเลยนะครับไม่ต้องมานั่งไล่อีเมลไม่ต้องมาตามหาอีเมลกันอีกนะครับไม่ต้องทำมาทำบัญชีนะครับ
ต้องมีหนังสือไหม
นะครับรวมทั้งถ้ามีข่าวประกาศอะไรต่างๆก็สามารถที่ยิงทีเดียวได้ถึงคนทุกคนที่อยู่ในระบบของเรา นะครับทางอีเมลนะครับนี่เป็นเรื่องที่จะพูดคร่าวๆนะครับ นะฮะ นี้สิ่งที่จะขอให้เตรียมมาสำหรับพรุ่งนี้นะครับคือขอให้ทุกท่านนะครับเตรียม text ให้ผมชุดหนึ่งนะครับ text ที่ว่าก็คือชื่อบทความนะครับอาจารย์จะไปเอามาจากไหนก็ได้ นะครับแปะมาในตัว Word นะครับทำมาใน Word Word ของตัวเองเนี่ยครับเอาชื่อบทความนะครับอาจารย์จะสร้างชื่อใหม่ก็ได้นะครับเพื่อที่จะกลัวไม่เหมือนใครก็ก็พิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้ไม่จำกัดนะครับนะครับชื่ออะไรก็ได้นะครับไม่จำกัดจะเป็นจะเป็นบทความจริงหรือบทความที่เฟกขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ชื่อผู้แต่งนะครับอาจจะเป็นตัวเองก็ได้นะครับชื่อผู้แต่งสังกัดนะครับอีเมลนะครับ ชื่อผู้แต่งสังกัดอีเมลชื่อและนามสกุลด้วยนะครับแล้วก็ มีมากกว่าหนึ่งคนนะฮะอาจจะสองคนหรือสามคนนะครับสองหรือสามคน แล้วก็ abstract นะครับ บทคัดย่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ บทคัดย่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ keyword นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไฟล์ ไฟล์นั้นก็คือไฟล์ Word นั่นแหละ ที่อาจารย์แปะมานั่นแหละ ก็เอาไฟล์นั้นแหละนะครับ ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราต้องเตรียมนะครับ มีไฟล์นะครับ ไฟล์ Word นะครับ ที่มีชื่อเรื่องนะครับ จัดฟอร์มจะจัด format หรือไม่จัด format ก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มีข้อมูลเหล่านี้อยู่นะครับ มีชื่อเรื่องนะครับสองภาษาเลยก็ดีนะครับ ชื่อผู้แต่งนะครับ ชื่อผู้แต่งนะครับ ชื่อผู้แต่งภาษาเดียวก็พอนะครับ ภาษาหลักของของที่เราออนไลน์อยู่นะครับ ที่เราใช้งานอยู่ บทคัดย่อสองภาษานะครับสองบทคัดย่อสองภาษานะครับ แล้วก็ keyword นะครับสองภาษานะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้นะครับทำมาในกระดาษตัว Word แผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไฟล์นั้นมาใช้งานสำหรับพรุ่งนี้นะครับ มาใช้มาใช้ทำงานพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะแสดงบทบาทกันเป็นคนละหลายบทบาทนะครับ เป็น author เป็น editor เป็น reviewer นะครับ เดี๋ยวจะดูกันว่าใครจะเป็นอะไรนะครับ หรือจะเป็นคนเดียวเป็นทุกอันเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าแต่ละคนทำอะไรนะครับ แต่ละงานทำอะไร แต่อาจจะสับสนนิดนึง เพราะมันจะมันจะมันจะงง เพราะว่าบางทีอยู่อย่างนี้แล้วอยู่หน้านี้ต้องสลับไปเป็นอีกหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะสลับสับสนนิดนึงนะครับ นี่คือสิ่งที่จะพูดพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเตรียมมานะครับ ฝากเตรียมมานะครับ แต่วันนี้คงทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีหนึ่งแปดโมงนะครับ พรุ่งนี้อาจจะอาจจะผมว่าอาจจะ late กว่านี้นิดนึงนะครับ พรุ่งนี้อาจจะ late กว่านี้อาจจะสี่โมงกว่าๆนิดนึงนะครับ พรุ่งนี้เพราะว่าคิดว่าจะค่อนข้างเยอะนะครับ จะจะค่อยๆไปแล้วกันนะครับ จะค่อยๆไปสำหรับพรุ่งนี้ ตรงไหนที่มีคำถามก็ก็ยกมือได้ตลอด ส่วนวันนี้ถ้ามีใครมีคำถามนะครับ อาจารย์อาจจะจดไว้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อว่าถ้าใครมีเวลาไปลองเล่นคืนนี้ก่อนก็ได้ ถ้ามีคำถามตรงไหนตรง setup ตรงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมาถามเราพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ พรุ่งนี้มาถามต่อได้นะครับ วันนี้คงไว้แค่นี้นะครับนะขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับครับได้ครับวันนี้ก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ เอาแค่สั้นๆพอ เอาแค่นี้ก็พอครับ ยาวไปเอาแค่นี้สั้นๆได้ครับวันนี้ก็ได้ จะได้จะได้จะได้เห็นว่ามันสั้นๆ
ไอ้นี่ออกมาทำการ
Editor ครับ
ครับด่วนเลยครับ
ใช่
ไม่เป็นไรครับ
จะเอาข้อมูลอะไรเพิ่มไหม ไปทดลอง อาจารย์ยังแกะเป็นวิทยากรภาษาอังกฤษ ที่เด็กคณะ ใช่ มาทำไปก่อนเลยไม่ต้องมา อธิบายเดี๋ยว กล้วยกับเกิดจะมาเข้าใจปรับแก้ตรงไหนได้แก้ แล้วเดี๋ยวเชิญอาจารย์มาได้โทรมาได้คุยได้ ผมก็สอนภาษาอังกฤษ แต่อย่างที่บอกอะสุดท้ายอยู่ที่เรา คือ คือเพื่อนเราอยาก
มันเป็น
ซื้อเก็บด้วย
ระบบของจีน
สองคนนี้แต่ละคนเราซื้อมา เราขายต่อ ระบบเพราะพอมันอยู่บนฐานนี้ได้ เรามีสินค้า เข้าใจแล้ว
โทรหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันในช่วง ข้อมูลให้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรบอกเขาให้ส่งไฟล์ ไฟล์บรรณาธิการอะไร เดี๋ยววันนี้จะโทรหา เดี๋ยวให้เขาส่งเมลมาให้ ว่าบรรณาธิการ อาจารย์อาจารย์เรียน
ครับ
หกโมงหกหกโมง
ได้ครับได้ครับ
ที่แคร์สีแคร์อาจารย์รู้จัก
เออไม่รู้ครับอาจารย์บอกทางนะครับเดี๋ยวอาจารย์โทรบอกทางนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาถาม
ได้ครับอาจารย์
หกโมง
ได้
มิชลิน
ครับ
อยู่ริมน้ำ อาจารย์เดี๋ยว ทานข้าวก่อน
ครับได้ครับ
ค่ะคือเลาะไปเลยค่ะเลาะเส้น
เอาล่องแม่น้ำไป
ใช่ค่ะ
ปวดหัวทำไมอ่ะ
แล้วก็แพจะอยู่ซ้ายมือ
แพซ้ายมือใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าขับไปจนถึงประมาณมันจะมีอยู่จุดหนึ่งค่ะที่เป็นแพแพแพที่
จะไปออกจะไปออกกำลังกาย งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งอาจารย์นี่เองอาจารย์พรชนก
แพ
ได้
อ๋อผมไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรหนูก็ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปส่งอาจารย์พรชนกเอง
ใช่ ตรงริมริมน้ำ
ถ้าสมมติว่าออกมาจากโรงแรมใช่ไหมคะเราออกมาปุ๊บเราก็จะมาสะพาน
เขาว่าเขามีธุระจะคุยกับพี่หน่อยนึง บอกบอกอาจารย์เขาว่าให้พี่ไปส่ง
แล้วเราเลี้ยวซ้ายอ่าไปรอบแม่สะพานแล้วก็ไปเส้นเส้นริมน้ำเลยอะ
ได้ครับ ครับ ครับ แอดแอด นี่ผมต้องเซ็นเลยนะ ต้องเซ็นใช่ไหมครับ มีแกนจะได้เซ็น
พี่เอหยุดหรือยังอ่ะ
ยังยัง
<laughs>